สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเล่ห์รักวังหลวงค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะจะมารีวิว Account ฟรีนะคะ เล่นมาครบ 1 ปีแล้ว มาดูว่า Account ฟรีเนี่ยไม่ได้เติมเงินเลยเนี่ยในเวลา 1 ปีจะไปได้ไกลแค่ไหนจะเติบโตได้ไกลแค่ไหนเนาะแต่ต้องบอกก่อนว่าทับทิมมีประสบการณ์ในการเล่นเกมนี้มาหลายปีแล้วนะ ถ้าใครตามทับทิมก็จะเห็นเนาะว่าทับทิมมีอยู่2 use นะคะ use แรกก็คือเป็นของเซิร์ฟเอเชียที่ทับทิมเล่นมา 4 ปีละ แต่ตอนนี้หยุดเล่นไปแล้วนะคะ เนื่องจากว่าคนในเซิร์ฟแทบจะไม่เหลือแล้วนะ เหลือแค่ไม่ถึง 50 คนด้วยซ้ำมั้ง แล้วก็อันดับหนึ่งของเซิร์ฟที่เป็นคนไทยด้วยกันน่ะ เขาก็หยุดเล่นไปแล้วนะคะทับทิมก็เลยไม่เล่น use นั้นละ มาเล่น use นี้แทนนะคะ use นี้ทับทิมเล่นอยู่ที่เป็นเซิร์ฟยุโรปเนาะ แล้วก็เล่นมาครบ 1 ปีพอดีนะคะ ดูตรงความสำเร็จตรงนี้ สะสม login นะคะ 365 วันพอดีเลยนะคะ ก็เริ่มจาก ชาร์ตอันดับแล้วกันเนาะ มาดูชาร์ตเซิร์ฟนี้กันก่อนนะคะ นี่ทับทิมติด top 4นะคะ นี่น้องวิเวียนนะคะ ทับทิมเคยทำวิดีโอสอนวิธีการเริ่มเล่นทำยังไงให้ Account ฟรีเนี่ยติด top 10 ไปแล้วเนาะ ตอนแรกๆทับทิมเล่นทับทิมยังอยู่ top 10 อยู่เลยนะ ตอนนี้อยู่อันดับ 4 แล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็น non VIP หนึ่งเดียวที่อยู่ท่ามกลาง V5 V6 V7 V8 V9 ชาร์ตอีเวนต์นะคะ ตอนนี้อยู่อันดับ 5 ค่ะ ก็คืออ่านไปได้ 175 บทแล้วนะ อันนี้ 1 ปีนะคะ 175 บท เอาจริงๆก็คือแทบไม่อ่านเลยกดผ่านผ่านอย่างเดียว เพราะว่าที่อ่านมาหมดแล้วเนาะ เพราะว่า Account ที่เล่นมา 4 ปีอะจำได้ว่าอยู่ที่ประมาณตอนที่ 250แอดตัว 4 ปีอะนะ 250 ตัวนี้ทับทิมก็เลยพยายามเร่งอ่านให้มันถึงตอน 250 ไวๆ เพื่อที่เราจะได้อ่านต่อที่เราอ่านค้างไว้นะคะ ต่อไปชาร์ตสนิทสนมนะคะทับทิมแทบไม่ได้เน้นเรื่องสนิทสนมคนรู้ใจเลยนะ ตอนนี้อยู่อันดับ 9 นะคะ ก่อนหน้านี้คือไม่ติด top 10 เลย เพิ่งมาติด top 10 เมื่อประมาณเดือนที่แล้วเองมั้ง ส่วนใหญ่ก็เป็น VIP เนาะที่แบบว่าเขามีคนรู้ใจเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ชาร์ตความสำเร็จนะคะ นี่อยู่อันดับ 5 แล้วก็ยังเป็นnon VIP หนึ่งเดียวอยู่ ส่วนชุดแฟชั่นนะคะ ไม่ได้เน้นเลยอ่ะ อันดับ 44 เลยนะทับทิมก็ว่าทับทิมซื้อชุดเยอะแล้วนะ แต่แบบคนอื่นเขาซื้อชุดเยอะกว่าอีกอ่ะ คืออาจจะต้องซื้อเครื่องประดับอะไรเล็กๆน้อยๆที่ใช้ม้วนผ้า 3 อัน 4 อันอย่างเงี้ย เก็บสะสมไปเนาะ ถ้าเกิดอยากจะไต่ rank ชุดแฟชั่นนะคะ มาดูชาร์ตข้ามเซิร์ฟกันบ้างค่ะ ชาร์ตข้ามเซิร์ฟทับทิมอยู่อันดับ 15 นะคะนี่ ก็ยังเป็น non VIP อันดับแรกอยู่นะ ก็คือคนแรกเลย ที่เหลือก็จะเป็น VIP ทั้งหมด อยู่อันดับ 15 นะคะ มาดูพลังกันนิดนึงเนาะ พลังนะคะก็คือ 448 ล้าน อยู่ที่วางแผน 110 ล้านนะคะ ปกครอง 107.6 พลังเสน่ห์ 107.3 อำนาจ 122.2 นะคะ คือปกครองกับเสน่ห์พยายามมากเลยที่จะไม่ให้เสน่ห์เยอะกว่าปกครองเนาะ เพราะว่าตัวก้อนเงินเราจะไม่พอนะคะ ตัวก้อนเงินตรงเนี้ย เพราะทุกครั้งที่เราจะเก็บชื่อเสียงโด่งดังอ่ะ มันจะต้องใช้จำนวนก้อนเงิน ในราคาที่เท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดปกครองเราน้อยกว่าเสน่ห์เราจะผลิตก้อนเงินไม่ทันที่เราจะรับชื่อเสียงโด่งดังนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาก้อนเงินไม่พอนะ อาจปกครองเยอะๆนะคะ ในส่วนของตำแหน่งนะคะ อยู่ที่ 40 แล้วนะ องค์หญิงจินรุ่ยนะคะ เพิ่งผ่านมาเมื่อวานนะคะ เพิ่งอัพมาเมื่อวาน จะบอกว่าทุกคนเลื่อนขั้นตำแหน่งตรงนี้มันสำคัญมากเลยนะ เพราะว่ามันส่งผลต่อวังคุณหญิงที่เราจะได้รับค่าตำลึงตรงนี้นะคะ คือยิ่งเราอัพขั้นองค์หญิงขึ้นสูงๆ เราก็จะได้ตำลึงบวก5บวก5ไปเรื่อยๆใช่ไหม อย่างทุกวันนี้ถ้าทิมได้วันละ 215 ตำลึงนะ คือดีมาก เพราะว่า กิจฮาโลวีนที่ผ่านมาทับทิมเก็บชุดเซตตัวเนี้ยไป2อัน เนี่ยเก็บชุดน้องคนนี้กับเก็บชุดน้องกระดูกปีศาจตรงนี้ด้วยนะ เก็บทีเดียว2อันเลยนะคะ คือหมดตัวมากจริงๆ แล้วเนี่ยตอนนี้ก็คือเริ่มเก็บตำลึงใหม่ได้มา 2,000 ละ การที่เราได้วังคุณหนิงเยอะๆอย่างเงี้ย คือเก็บได้เร็วมากเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้อาจจะไม่เร็วเท่าไหร่เนื่องจากว่ามีกิจวังหลวงอยู่เนาะ มันทับกับกิจวังหลวง เพราะว่าทับทิมอะ build advance ตลอดเลยนะ สร้างขั้นสูงวันละ 200 200 ตลอด มันก็เลยทำให้เก็บตำลึงได้ช้าลงหน่อย แต่ถ้าไม่มีกิจวังหลวงปกติจะบริจาควันละ 50 แต่ช่วงเนี้ยเก็บตังค์จะบริจาคแค่วันละ 10 แค่นั้นนะคะ แต่ถ้ามันเป็นกิจวังหลวงอะไม่ว่าจะมีเงินเท่าไหร่อะฉันก็จะให้ 200 นะ เป็นการแบบว่ามีส่วนร่วมช่วยเหลือชาร์ตวังหลวงนะคะ ต่อไปมาดูคู่หูกันบ้างนะคะ คู่หูทับทิมมีทั้งหมด 48 คนนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเก็บน้องชินอ๋องครบ 4 คนแล้ว แล้วก็น้องจิ้นอ๋องก็ครบ 4 คนแล้ว น้องวีรสตรีก็ครบ 4 คนแล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวละครพิเศษ 4 คนนะคะ ก็เก็บมาได้ 2 คนแล้วก็คือน้องสร้างกวนหวันเอ๋อเนาะ แล้วก็น้องตู่กูเมิงนะคะ ซึ่งทับทิมพยายามจะอัพคู่หู 30 คนนะให้อยู่ในเลเวล 350 เนาะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ครบนะ ตอนนี้ได้ประมาณ 27 คนแล้วนะคะ อันนี้จะเป็น 30 คนจะติดที่คนนี้ ที่เหลือตรงนี้คือไม่ได้อยู่ในสมาชิกของคนที่จะไปต่อสู้ธรรมเนียมชาเนาะ ทับทิมซ่อนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดู พลังของคู่หูที่สูงที่สุดนิดนึงเนาะ ก็คือคุณภาพรวมตอนนี้อยู่ที่ 1,500 นะคะ ยังน้อยอยู่นะ แต่ว่า status รวมเยอะมาก เพราะว่าพันธนาการของอีชินอ๋องอะเยอะมากนะคะ อัพให้อีชินอ๋องแค่คนเดียว ต่อไปน้องสร้างกวนหวานเอ๋อนะคะ อันนี้พยายามจะอัพมาก ก็คือนี่ได้มาเพิ่งได้มา 2 เดือนนะคะ ก็คือพยายามปั้นให้ได้ 1,000 อัพ เพราะว่าน้องจะเป็นนักรบของเราในช่วงประลองชานะคะ แต่ต่อให้ได้ 1,100 แล้วเนี่ย status รวมยังจะสู้อีชินอ๋องไม่ได้นะ เพราะว่ายังไม่มีตัวพันธนาการอะไรเท่าไหร่ ต่อไปน้องหลู่อยู่นะคะ นี่ทับทิมก็พยายามจะอัพให้ 8 นักรบของทับทิมเนี่ยได้แบบ 1,000 อัพ คุณภาพรวม 1,000 อัพนะ แต่ว่ายังไม่ถึงน้องขุนนางบัดนิดก็ยังอยู่ที่ 900 กว่า 700 กว่า 700 อันเนี้ยเนี่ยน้องตู่กูเหมิงนะคะ นี่เพิ่งได้มาเมื่อไม่นานมานี้ ก็คือเมื่องานเลี้ยงข้ามเซิร์ฟเมื่อล่าสุดนะคะ ก็คือพยายามจะอัพให้ ก็คือเดือนแรกพยายามจะอัพให้ได้ 700 เนาะ เดือนหน้าก็อาจจะต้อง 1,000 อัพแล้วนะคะ พอน้องเวลาไปประลองชาจะได้คะแนน 2 เท่านะคะ อันนี้ก็เป็นเสี่ยวกุ้ยจื่อเนี่ย 8 คนละ ถ้าเป็นประลองชาเซิร์ฟเดียวกันทับทิมจะได้วันละ 10 คนนะคะ ก็จะได้ 2 คนนี้มาด้วย แต่ถ้าเป็นประลองชาข้ามเซิร์ฟจะได้ 9 คนก็จะถึงน้องจือจิ้นอ๋องนะคะ ในส่วนของคนรู้ใจเนี่ยทับทิมมีอยู่ 16 คนนะคะ นี่มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยได้เน้นเรื่องอันนี้ด้วยนะ ของขวัญเท่าไหร่ด้วยนะ ทับทิมจะเน้นน้องสร้างกวนหวานเอ๋อนะคะ มาแค่เดือนกว่าๆเนี่ย พยายามจะปั้นให้เป็นอันดับ1 ตอนนี้อยู่อันดับ2ละ อยู่ที่ status รวมนะคะ แค่เพราะว่ายิ่ง status รวมเยอะๆอ่ะ น้องจะได้ค่าแต้มพันธนาการเยอะ แล้วน้องพันธนาการคู่หู 4 คนตรงนี้นักรบทั้ง 4 ของเราค่ะ ซึ่งเราจะปั้นนักรบ 4 คนตรงนี้อยู่แล้วถูกไหม ยิ่งเรา ปั้นคู่หู 4 คนตรงนี้สูงๆ เวลาเรามาเพิ่มมาอัพเลเวลพันธนาการอ่ะ มันก็จะได้เปอร์เซ็นต์ค่าพลังสูงขึ้นค่ะ และทุกครั้งที่เราอัพเลเวลอ่ะ เราก็จะได้พลังให้น้อง 4 คนนี้สูงขึ้น แล้วก็ได้พลังเยอะมากๆ เอาไว้เวลาไต่ชาร์ตอำนาจเนาะ ต่อไปมาดูไอเทมของสะสมกันบ้าง อันนี้ก็จะมีสะสมมาเรื่อยๆประมาณนี้นะ อันนี้หยกของฟ้านหลี่ฮวานะคะ ได้8ละ เดี๋ยวรอบหน้าน่าจะได้ละ คือมันเป็นทะลวงชาร์จอำนาจข้ามเซิร์ฟใช่ไหม ทัพทีมจะสู้เขาไม่ได้เลยค่ะ เนื่องจากเราเป็นสายฟรีเนาะ จะได้ทีละ2อัน 2อัน เพราะว่าจะติดแบบ top 20 มาตลอดเนาะ ก็จะได้ทีละ2อันนะคะ เลยเล่นนานหน่อยกว่าจะได้น้องฟ้านหลี่ฮวามา ส่วนน้องชีชีเก๋อก็เหมือนกันเนาะ คือกิจล่าสัตว์ข้ามเซิร์ฟนะคะ เน้นพลัง เน้นค่าเกียรติยศ ซึ่งเราก็สู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว ทัพทิมก็เลยยังเก็บได้5อันอยู่นะคะ น้องจะมาเป็นคนสุดท้ายเลย ต่อไปนะคะ องค์หญิงทั้ง4ของเราค่ะ องค์หญิงไท่ผิงเนาะ ก็ยังได้13อยู่นะ อันนี้ต้องเก็บให้ได้ครบ100นะคะ ถึงจะได้องค์หญิงทั้ง4มา นี่ก็จะเป็นของที่เก็บสะสมไว้นะคะ เนี่ยก็จะมีพวกชุดต่างๆที่ได้มาแบบกระปิบกระปรอย ไม่รู้ว่าจะได้ครบ10ชิ้นเมื่อไหร่ สุดท้ายนะคะ ให้ดูวังคุณหนิงนิดนึง ทับทิมจะได้คารมคมคายมา2รอบนะ นี่ดูตรงนี้นะคะ คารมคมคายนี่มีน้องวิเวียนอยู่1รอบเมื่อเดือนที่แล้ว แล้วก็เมื่อเดือน9อีก1รอบนะคะ ก็อย่างน้อยก็ได้ เข้าสู่วังคุณหนิง2รอบก็โอเคนะ แล้วสำหรับสายฟรีของเรา ส่วนใหญ่คนที่เป็นสายฟรีที่เขาได้ เขาจะได้อันนี้นะคะ สหายเต็มที่นั่ง เพราะว่าใช้ตำลึงในการจัดงานเลี้ยงใช่ปะ แล้วก็จะมีคนโปรด1ในหมื่นที่สายฟรีก็เก็บได้เยอะเหมือนกัน ซึ่งทัพทิมไม่เคยได้เลย เพราะว่า เก็บหยกได้น้อยมาก เราก็ว่าเราเก็บได้เยอะแล้วนะ แต่ว่าคนอื่นเขาเก็บกันแบบว่านานๆจะใช้ทีนึง แล้วก็ให้ได้แบบอันดับ1ไปเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ทัพทิมเน้นคารมคมคาย ชอบประลองชามากเลยค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับใครที่เล่นเกมนี้ ขอให้เล่นเกมอย่างมีความสุขนะคะ ถ้ามีคำถามสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทับทิมด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ